คณะพราหมณ์ผู้รับหน้าที่เป็นทูตเจรจาแทนคณะศรัทธาสาธุชน ซึ่งได้รวมใจกันเป็นเอกฉันท์เพื่อสุขประโยชน์ได้จัดเครื่องบำบวงสรวงน้อมถวายสักการะบูชาต่อเทพพรหมเทวาเทพพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้ประกาศองค์การเทวะมาสถิตยังรัตนบัลลังก์ใบสี ในการประกอบพิธีกรรมพิธีการในครั้งนี้ขอจงบังเกิดเป็นมหามงคลชัยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเสนียดจันไรสัพพภัยทั้งหลายจงอย่าได้มาเบียนบีทาแก่ผู้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้การงานมั่นคงการเงินมั่งคั่งฐานะมั่งมีให้ทุกคนในงานนี้จงร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีแม้ท่านใดประกอบกิจหรือมีลูกมีหลานรับราชการการงานใดๆขอให้รุ่งเรืองเลิศวิไลแม้ท่านใดประกอบกิจการค้าการขายการทำเรือกสวนไร่นาค้าขายสิ่งใดโดยสุจริตประกอบสัมมาอาชีพใดๆ